Ching ching, new Cartier go bling bling. Bust down wrist, it's an ice ring. Your girl call it like ring ring. Ching ching, ching ching. Lambo truck, it's a big thing. Yes, I'm him like ting ting. Real as fuck like ching ching.
Hello
Hello.
โอ้โห ทริปนี้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณภรรยา ที่ทำให้ผมตาสว่างเข้าถึงโลก และรู้ว่า staycation มันคืออะไร นี่คือ 5 วันที่ผมแทบจะแบบไม่ทำอะไรเลย กินนอนดื่มเล่นน้ำ แล้วก็กินนอนดื่มเล่นน้ำที่แบบว่า
เราก็นอนกลางวัน
ที่เขาเรียกว่า
Siesta.
นี่คนสเปนเนี่ยชอบนอนจริงๆเลย ผมเนี่ยชอบมากๆเลย ผมถึงมีเมียเป็นลูกครึ่งสเปนชอบมาก แต่วันนี้นะครับปาร์ตี้เลิกลาละเราจะเข้าไปเมืองบาร์เซโลนาซึ่งเราจะใช้เวลาอยู่ที่นั่นเนี่ยประมาณ 2 อาทิตย์กว่า เราจะพาลูกของเราไปเข้าโรงเรียนที่นั่น เพราะคุณแม่ของเขาเป็นลูกครึ่งสเปน แต่ไม่ยอมพูดภาษาสเปนกับลูก เพราะว่าพอพูดไปด้วยแล้วลูกไม่รู้เรื่อง
แล้ว เขาไม่เข้าใจ
กลัวลูกไม่พูดด้วย กลัวลูกจะคุยแต่กับพ่อ ก็เลยกลับมาพูดภาษาไทยกับภาษาอังกฤษกับลูก คราวนี้ลูกก็เลยไม่ได้ภาษาสเปน เราเลยจะพาเขาไปเข้าโรงเรียนที่นี่ ซึ่งจะเป็นยังไง พรุ่งนี้รู้กันแน่นอน พรุ่งนี้นะ Are you ready? หนูคิดว่าหนูจะพูดภาษาสเปนได้ไหมคะ
ตอนนี้ได้นิดหน่อยแต่เดี๋ยวพอเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ได้สิ Un poquito un poquito
ภาษาอเมริกา
แล้วคุณคุยภาษาอะไรกับเขา
เออไม่เขาพูดภาษาอเมริกาใน Hello
English.
Hello.
<laughs> ภาษาอเมริกาเหรอครับมีญ่า ภาษาอังกฤษรู้เรื่องได้อยู่แล้ว Daddy เอาใจช่วยนะคะ อีกหน่อยอ่ะหนูพูดภาษาสเปนเป็นหนูช่วย Daddy ด้วยนะ เฮ้ย
ต่อ
ไปปะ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 โอ้โห สวัสดีครับ พร้อมไหมครับ ไปค่ะ ขึ้นแท็กซี่ค่ะ ไปขึ้นเลยค่ะ
33 es pasado.
มันมีเป็นอะไร
เขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่าถนนตรงหน้าบ้านเราปิดไหม ทุกวันอาทิตย์ถนนบ้านเราจะเป็นแบบปิดให้คนเดินรถจะเข้าไม่ได้
แล้วเราไปใกล้สุดตรงไหน
Sacan el mercado, el comercio a la calle.
แต่ว่าบ้านคนได้
โอเค โอเค
Sacan el comercio a la calle.
Sí.
Por eso te decía, a ver a qué altura queda y según la altura podemos entrar por un sitio o por el otro.
Sí.
บีนี่เขาไม่ได้โกรธอะไรใช่ไหม
ไอกินผลไม้
ไม่ลองกินก่อนเลยอะลูก5 ขวบก็กินได้
ไม่อร่อยผุยโอเคไหมไม่เอา
ยังไงนะเข้าไม่ได้เหรอเนี่ย
Me sabe mal porque mira la hora que es y ya tendría que estar esto, pero mira cómo está de gente todavía.
อะไรนะอะไรนะ
บอกว่าอยากจะให้ไปถึงหน้าบ้านแต่ว่ามันยังมีคนเดินอยู่แล้วก็ถนนก็ปิดอยู่ดูสิ ฉันก็เหนื่อยแปลเหมือนกันเนาะ
ใช่ถ้าเกิดเธอไม่แปลเนี่ยฉันจะคิดเป็นอีกอย่างเลย
คิดว่า
เฮ้ยลงไปนะนั่งมานี่มึงพูดถามคนละทางเลยอ่ะ
เราไม่จะไปปาร์ตี้ป่ะ บูมบูม
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
มีญ่ากระเป๋าชมพูไปเลยครับมิก้าอันเล็กพอไป อ้าวตามมามีมิก้าเดินตามมามีไปเลยครับมีญ่าไปมีญ่าตามมามีเลยลูกไป go go โอเค อันนี้เหรอคะแต่แถวนี้โอเคนะนี่ข้างล่างมีซูเปอร์มาร์เก็ตเลย โอ้โห คุณเลือกก่อนเลยเหรอ แล้วก็ขึ้นไปนั่งยังกะราชา เอาแล้ว จะไปกินราเมงกันยังครับ แต่ดี้หิวมากเลยครับลูก
Ramen is my favorite.
Okay, so you yeah, if that then you probably gonna finish it, right? Okay ครับ Hola โอ้โห หลับสบายไหมคะ Hola
Hola.
เฮ้ย เราจะไปกันแล้วนะ ไปโรงเรียน พูดแต่ภาษาสเปน ถ้าพูดภาษาสเปนไม่ได้ เราทำยังไงดี ใช้มือช่วย ใช้มือนี่ อ้าว ตอนนี้รีบกินข้าวก่อนรีบกินข้าวรถจะมารับแล้วเนี่ย
แท็กซี่เหรอ
ไม่ใช่ครับ หลานของเตียเฟอร์นันโดจะมาช่วย นะ โอ้โห เพิ่งซื้อใส่เลยเหรอคะ ไม่ได้ซักเลยเหรอคะ ต้องตัดป้ายเลยเหรอคะขนาดนั้นเลย ลูกสาว
You didn't miss it too much.
Do I think it's too much? No, I don't think it's too much. I think it's good.
Good?
Bien, vale, bien. โอเค รีบกินเลย ตอนนี้รีบกินเลยครับ
ตอนนี้มันไปไกลไหม ไกลไหมมันครึ่งชั่วโมงไกลไหมครับ
ไม่ไกลเหมือน kids club เลยเปิดแค่แป๊บเดียวมันไม่ชอบไปที่เนี่ยอยากอยู่นานๆ แต่ว่าเขาบอกว่าอยู่แค่แป๊บเดียวก่อนถ้าชอบแล้วค่อยมาเพิ่ม
คุณอยากอยู่เหรอถึงเย็น
มามีไม่รู้ว่าหนูอยากอยู่กับเพื่อนไหมมามีเลยบอกเขาหนูกลับก่อนแต่ว่าถ้าสมมติหนูเล่นแล้วหนูรู้สึกว่าสนุกมากเลยไม่อยาก
ไม่เอา
บอกมามีบอกมามี
กลับก่อนเลยบอกมามีนะมามีจะได้บอกเขาว่าขอเพิ่มได้ไหมโอเคไหมคะ
เนี่ยไปแล้วไป ไงเกิดอะไรขึ้น
มาถึงจุดที่ เรามาส่งลูกเรียนซัมเมอร์ต่างประเทศกันแล้วเหรอเนี่ยคุณพระ
เขาก็ดูโอเคนะ เออมิก้าก็ดูแบบตื่นเต้นนิดหน่อยแต่แบบว่า
ใช่ มีก้าเขาเป็นคนขี้นอยเหมือนกันนะเขาเป็นคนแบบว่านอยอะว่าแบบ
ก็พร้อม ตื่นเต้นเฮ้ยจะไปไหนวะ
จะโอเคไหมวะเขาจะไม่ค่อยปล่อยวางเท่าไหร่แต่มีญ่าก็คือแบบมีญ่าเหมือนมารีน่าเหมือนกันนะแบบทิฟฟี่อะ
ไม่มีอะไรเดี๋ยวรอเขากลับมามาเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง
คือที่จริงอ่ะมันมีให้เรียนยาวจนถึง2 ทุ่มเลยแล้วก็มารับก่อนได้พอพ่อแม่บางคนบอกเดี๋ยวมารับ 5:30 6 โมง
5 โมง แค่กลัวว่านานไปสำหรับเด็กเท่านี้
ใช่แต่บอกเขาละว่าถ้าชอบอ่ะเดี๋ยวอัปเกรดได้นะ
อัปเกรด
ไปดูซิมจะอัปเกรดไหม
ดูซิจะอัพไหมเดี๋ยวมันบอกไม่เอาแค่นี้พอแล้ว
ไม่รู้จะอัปเกรดหรือ downgrade
ไม่มีดาวกว่านี้แล้วลูก
ไม่มีแล้วลูก
ไปพ่อแม่ไปหาข้าวกินกันก่อนดีกว่า
ไป ไป
Hello เป็นไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะสนุกไหมลูก เขาทำอะไรบ้างครับ
Spanish and number
อ่ะ
บอกแต่นี้บอกว่าไม่ต้องกินข้าวผัดก่อน
ใช่แล้วแต่เพื่อนคนอื่นเขาไปต่อใช่ไหมลูก
แล้วหนูไปเล่นมาเป็นไงคะสนุกไหมคะ เขาสอนอะไรบ้างคะ
เขาสอนภาษาสเปน
ภาษาสเปนเหรอคะเรียนอะไรบ้างคะวันนี้ภาษาสเปน อ้าว อ๋อเขาสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างลูก
Number
Numbers หนูก็รู้ numbers 1 to 10 แล้วเขาให้มากกว่านั้นไหมคะ
ถึง20
โอ้ไหน 10 11อะไรคะ
22 11เหรอ
อืม
1กับ1
yeah
วันนี้ก็ไป
อ้าวไปละ <laughs> แบบนี้สรุปวันนี้ได้อะไรบ้างยังไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับ ถ้างั้นเดี๋ยวนี้มีคำถาม
แต่นี้มีคำมามีก็บอกว่าวันนี้มีก็โรงเรียนฟันมีก็หลุดหนึ่งอัน
อ๋อ อ๋อแล้วฟันอยู่ไหนครับ
อยู่ในกระเป๋า
อ๋อ
ฟันหลุดฟันงอกทุกทีเลย
เอออ๋อใส่ไว้อย่างดีโอเคโอเคแล้วมีเพื่อนกี่คนนะลูก
8 คน
อ๋อ8 คนมีก็มีเพื่อนกี่คนครับ
1 คน
อ้าวคนเดียวเองเหรอ ถามเด็กๆแม้ว่าอยากให้เพิ่มเวลาไหม
อยากอยู่กับเพื่อนต่อไหมลูกพรุ่งนี้อยู่ยาวๆกับเพื่อนไหมอยู่กับเพื่อนยาวๆหน่อยไหมแป๊บเดียวเองกลับแล้วเหรอ
เอาแค่นี้เหรอ และแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ลูกไปเรียนวันที่2นะฮะคุณแม่ก็เลยอยากจะมากินร้านอาหารเนี่ยไอแอบคิดว่าเราจะโดนขโมยของก็เพราะว่าไอถือถ่ายแบบนี้
ดูรู้เลยว่า
เราอะไม่ใช่คนที่นี่
ใช่แต่ถ้าใครเข้ามากับเราเราก็เฮ้ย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 
ทำไง อย่างนั้นซะหน่อย อันนี้เราจะไปกินร้านอะไรนะครับ
เราจะไปกินร้านอาหารญี่ปุ่น
ร้านอาหารญี่ปุ่นฟิวชั่น
เธอโชคดีมากเมื่อวานนี้อากาศแย่
นี่น่าเรียนตรงนั้นพี่ป๊อกครับที่เป็นตึกนาฬิกาตรงเนี้ย
กลับบ้านไม่ถูกใช่ไหม
ตีสี่กลับบ้าน
แล้วเพื่อน
กดล็อกเข้าบ้านไม่ได้นั่งอยู่หน้าประตูทำอะไรไม่ถูกค่ะพี่ตีเข้าบ้านไม่ได้
แล้วเพื่อนที่นี่ยังมีอยู่ไหม
แต่ว่าตัวอยู่ในตึกแล้วไม่เพราะว่าตอนนั้นที่นั่งมามันเหมือนแบบทุกคนมาจากอเมริกามาจาก
อ๋อ
แอมสเตอร์ดัมแล้วทุกคนก็แยกย้าย
ก็เนี่ยก็เหมือนลูกอะแหละก็
เหมือนลูกเรา
ใช่ก็คือ
เหมือนลูกเราอะ
feel เหมือน อีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็อย่างเงี้ยแหละพี่ฟอกกลับบ้านไม่ถูก
ลูกพี่น่าจะไม่กลับเลย หอยหลอดเป็นซาชิมิซึ่งไม่เคยกินมาก่อนเลยเดี๋ยวต้องลองแล้วก็นี่มากิปู ดีดึงมากเลย นี่ น่า อร่อย
นี่จ้า
มารับลูกแล้วไปดูกันหน่อยสิว่าเป็นยังไงบ้างไปดูกันดีกว่า
มารับลูก ได้ได้
อยากเห็นมากเลยทางเดินนี่มันไกลมากเลยนะนี่เราเดินมาจากสุดนู่น แล้วก็ไป นี่คือตึกที่ลูกๆเรียนนะฮะและนี่เจน่า เป็นหลานเตียวเฟอร์นันโดรับบทเป็นพี่เลี้ยงมารับมาส่งทุกวันเพื่อให้เด็กๆได้พูดภาษาสเปนกันเยอะๆ โอ้ นี่นี่นี่เล่นกับพี่ๆเขา อุ้ยแอบกินอะไรโดนจับได้เลย ทำมันยัดให้น้องทำมันยัดให้น้อง แอบกิน โดนจับได้เลยคางหนังคาเขา เห็นเลย เออ คุณจับได้คาหนังคาเขาเลย โอ้โห แฟนต้ารสส้ม ชเวฟรสมะนาว
I buy this for you.
โอ้ ใช่หรือเปล่า
หนูหยอดตู้ vending machine เก่งมาก มันมีสองตู้ vending machine มีตู้หนึ่งตู้ขนมมีตู้หนึ่งตู้น้ำ
อ๋อ แล้วขนมมีอะไรบ้างอะคะ
หนูจำไม่ได้แล้ว
สรุปมาเรียนสเปนนี่ได้ทักษะ skill การกดตู้ใช่ไหมคะ มันมากเลยใช่ไหมคะ โอ้โห โดนจับได้คาหนังคาเขาเลยนะคะ ฮะ พอเห็น daddy ปุ๊บ ยัดน้ำใส่น้องเลยเฮ้ย
สวัสดีค่ะ มีก้าจะให้มีย่าลองกินแต่มีย่ายังไม่เอาหนู้ไม่ชอบสวัสดีค่ะพวกคุณเขาไปนู่นแล้ว
โอ ไม่จริง ครับ อ๋อ เขาไปกินข้าวกันตรงนั้นเหรอ อ๋อ
You go with them, okay?
ไป โอ้ย นี่มีอะไรเนี่ย หนังสืออะไรเนี่ย
เขาให้เอากลับบ้านเพราะเขาให้เอากลับบ้านเพราะว่าให้ต้องให้ไปเรียน
อ๋อเหรอคะ แล้วสรุปเพื่อนมีก้าชื่ออะไรครับ แล้วเขารู้จักชื่อเราไหมเนี่ย
มิก้า
เขารู้เหรอ แต่เราไม่รู้จักชื่อเขาเหรอ มีญ่าชื่ออะไรบ้างคะเพื่อน
Carn? No, Carn's my friend. No, Carn is my friend.
อ้าว
Carn's my friend. No. Yeah. No. Yeah.
มันก็เพื่อนด้วยกันได้ทั้งคู่ เราก็เพื่อน เราก็แชร์เพื่อนไงคะลูก
Say anything. มีผู้หญิงก็เป็นเพื่อนผู้หญิงผู้ชายก็เป็นเพื่อนผู้ชาย
เรา no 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 ผู้หญิงผู้ชายเป็นเพื่อนด้วยกันได้หมดเลย ผมว่ามาสเปนเนี่ยคุณสองคน happy สุดก็ได้กดตู้เนี่ยแหละ โอเคทุกคน เราจะไปกินข้าวกัน มีญ่าเราจำได้ใช่ไหมว่าเราต้องทำอะไรคะ เราต้องไม่อยู่ห่างผู้ใหญ่เกินไป แล้วอะไรอีก
ตอนที่ผู้ใหญ่คุยโทรศัพท์อยู่ห้ามวิ่งหนีไปจากเขา
ใช่
เราจะไปกินกันที่รีสอร์ทซาลามังกาค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่เก่าแก่
ที่ชายหาด
ไม่ใช่ค่ะด้วยใช่เพราะว่าเป็นร้านซีฟู้ด marisco สิมีสองทางให้เลือก metro กับ bus
Metro
หนูชอบติด daddy หนูจะติด daddy
โอเคหนูติดดีก็ติดหนูเหมือนกันใช่
หนูจะติดกับ daddy ได้ดันบอกโลก
โอ้ย ขอให้เป็นจริงนะลูก I love you.
ระวังนะจับมือดีๆมาจับมือดีรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว
อยู่ตรงนั้นไว้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พอแล้ว
โอ้ รถไฟมาแล้วแล้วรถไฟมันบอกว่าเดี๋ยวขอพักก่อนแป๊บนึง บอกว่ายังไม่มาครับ
คนนี้พร้อมมากเลยนะคะเนี่ย
ปวดหูรอแล้ว
มามีทำไมรถไฟมันอยู่
แต่ดีว่าอีกแป๊บนึงเดี๋ยวมาละ
รู้เขาไปฝั่งนู้นไง
โอ้ มารีน่าที่เนี่ยมันประมาณตอนเที่ยงครึ่งแดดมันแรงจังเลยเนาะ นั่นน่ะสิ แล้วสรุปว่าประเทศอะไรคุณไปคุณไม่มีวันจน ประเทศไหนไปแล้วรวยอะ
ไม่รู้ประเทศไหนไปแล้วรวย
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี้ยดีๆนะดีๆนะใจดีใจดี สรุปว่าประเทศไหนไปแล้วรวย โอเคตั้งใจตั้งใจคือ เยอรมนี
เจอ Germany
เยอรมนี
ไปแล้วก็เจอแต่มัน เขาบอกว่าให้ถ่ายข้างหลัง สวยๆ ให้หน่อย เอาไป insert เดินกับลูกสองคนสวยๆ เอาเสียงกี้ที่กี้กำลังจะพูดเนี่ย ไปใส่ในภาพพี่ป๊อกที่เล่นทะเล เดินชิลจิบไวน์อะไรเนี้ย เอาภาพพวกนั้นนะ แล้วก็ใส่เสียงที่กี้กำลังจะพูด นี่ My husband is a vacation queen จองตั๋วอะไรยังไงไม่รู้ไปที่ไหนไม่รู้ ตื่นมาฉันไม่ต้องรู้หรอก ว่าฉันจะได้กินอะไร จะได้ไปเที่ยวที่ไหนทิ้งร่างกาย เสมือนว่าทุกอย่างนี้มันเสกมาโดยอัตโนมัติ มันได้มาด้วยโชคช่วย ตื่นมามันก็มีสิ่งนี้ขึ้นเลย ทั้งอาหารอร่อยอร่อย โรงแรมที่ดี แล้วก็วิวที่สวยงาม ลูกๆที่เชื่อฟัง ทุกอย่างมันมาด้วยตัวของมันเอง และฉันก็มีความสุข ทั้งหมดทั้งมวลเขาถึงเรียกว่า vacation queen Cause he's a diva, he's a diva. Hello, hello, say hi to my diva. เนี่ยเดี๋ยวโทรศัพท์มันไม่ตกนะ โอเคเลยนะ โจ๊ะเลยนะ โจ๊ะเลยนะ โอ้
ขอโทษทุกคนจริงๆค่ะไม่เห็นจังหวะอะไรทั้งสิ้น คุณยายก็คือมาทั้ง luggage เลยนะคะ Are you guys hungry? So much is happening วันนี้นะคะ นี่คือร้านที่เราจะทานกันนะคะ นี่ค่ะ มนุษย์ยายนะคะ ข้าวเกอร์ไม่กินแล้วค่ะ หลานบอกอยากไปเดินทะเล อยากไปเดินทะเลไปค่ะ I don't care นี่นี่
ตอนอยู่เด็กๆ อยากไปเดินเล่นแบบนี้ ม้าบอกว่าอะไร
กินข้าวนั่งก่อน ถ้ากินไม่เสร็จไม่ต้องลุก นั่ง นี่ ไปแล้วจ้ะ หาตัวไม่เจอแล้วจ้ะ
โอ้โห คุณบอกลูกยัง
มามีต้องกลับเมืองไทยก่อนนะ
แต่ที่บอกแล้วว่า
จำได้เหรอ อุ๊ย มีคนมา
อุ้ย
โอ้โห เนี่ยรู้ยัง โอ้โห เนี่ยคะ Do you know the news? Daddy กับมามีพรุ่งนี้ต้องกลับเมืองไทยก่อนนะ เนี่ยอยู่กับมิก้าได้ แล้วคุณยายก็อยู่ด้วย มิก้ามีญ่าดูแลกันนะลูก โอเค
หนูไม่อยากให้ Daddy กลับเมืองไทย
โอเค I love you เอาบ๊ายบายทีนึงบ๊ายบาย